โอเคครับ ก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานวันนี้ก็จะ มารีวิวเจ้าตัวนี่นะครับ power bank นะครับ ชาร์จได้ทั้งหมดสูงสุดนะครับ 200 วัตต์นะครับ 25,000 มิลลิแอมนะครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ ชืบ เพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆนะครับ โดนป้ายยาจากโซเชียล <laughs> แต่ที่จริงผมก็มีอุปกรณ์หลาย หลายอุปกรณ์อยู่ที่ต้องใช้ไฟ เยอะนะฮะ 65 วัตต์ขึ้นไป ก็จะแถมนะฮะตัวนี้ก็จะแถม USB มานะครับ นี่ USB-C ตัวนี้เป็น USB อันนี้เป็น Type C ทั้งสองข้างนะฮะ น่าจะชาร์จเร็วเลยแหละ รองรับ 120 วัตต์แน่นอนนะฮะ เขาเคลมมาอย่างนั้นหรอกนะ คู่มือนะครับ คู่มือใครอ่านออกก็อ่านนะครับ <laughs> มีการรับประกันอะไรด้วยแหละมั้งนะเดี๋ยวค่อยไปศึกษา โอเค ในกล่องมีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรเยอะแยะ นี่ ใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆนะฮะ ยังไม่ได้แกะ มาแกะตอนนี้เลย แกะชุ่ยมาก <laughs> ชึบ โห นี่ก็แน่น เหนียว เหนียวมาก โอเค นี่นะฮะ โอ้โห ดูสิ ดูความเงามัน ใหญ่มากเลยนะฮะ ถามว่าหนักไหมหนักนะ ก็หนักระดับหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่ามันกี่กรัมนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะหนักกว่าเดิมที่ผมเคยใช้นะ อันเดิมนะครับผมเคยใช้ก็จะเป็นรุ่นนี้ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็จะ ตัว30,000มิลลิแอมป์ก็จะรู้สึกว่ามันจะ ใหญ่กว่านะ นิดนึง มันจะกว้างกว่านิดนึง แต่ความหนาเนี่ยตัวนี้หนากว่า นะครับ พอร์ตเลย นี่ตัวนี้มีทั้งหมด โอ้โห 4 พอร์ตนะครับ แต่ว่า ออกได้สูงสุด 18 วัตต์นะฮะ ความเร็วประมาณนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้ เขาเคลมว่า พอร์ตตรงนี้นะ ออกได้สูงสุด 120 วัตต์เลยนะเนี่ยมันจะมีตรงนี้มันจะเขียนไว้อยู่ เขียนบอกไว้อยู่ว่าอะไร นะครับ นี่ไง USB out 1อ่ะ ตัวนี้นะ out 1ออกสูงสุดเท่าไหร่ 100 วัตต์ max นะครับ ก็คือถ้าชาร์จสายเดียวนะ มันจะออก 100 นะครับ ถ้าเป็นช่องนี้ ถ้าเป็นช่องนี้ก็ จะออก 120 วัตต์เลยนะครับ ช่องกลาง ช่องที่ 3 USB-C ออกกี่วัตต์นะ In out ตัวนี้น่าจะออกต่ำที่สุดแหละ นะครับ 200 วัตต์ สุดยอด เดี๋ยวเราไป ดูไปลองใช้งานดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือปุ่มอะไร อ๋อ 46 เอาละครับผมก็จะมาทดสอบการชาร์จรวมกันนะครับ ว่า ได้สูงสุดกี่เครื่องเนาะแล้วก็ไม่เสียคุณภาพในการชาร์จนะเดี๋ยวเราทดสอบเสียบเข้าไปชาร์จไปเนาะ ปั๊บ นี่ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ Xiaomi เดี๋ยวลองใช้สายที่มันแถมมานะ จะไม่ได้ใช้สายเครื่อง สายที่มันแถมมานะครับ เสียบเข้าไป ขึ้นนะครับขึ้นชาร์จ เทอร์โบชาร์จด้วยนะครับ2ตัวนี้นะครับผมขึ้นตัวนี้ขึ้นเทอร์โบชาร์จตัวนี้ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษนะครับ โอ้โห สุดนะครับสุดมากเลย อันนี้คืออะไรนี่คือสายชาร์จของiPhone นะครับตรงพอร์ตเนี้ยจะเป็นพอร์ตสีส้มนี่คือจะชาร์จไวกว่า เดี๋ยวผมจะเอาแค่ชาร์จช้าในชาร์จแค่20วัตต์เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้ เอาชาร์จแค่ตรงนี้ก็พอ ส่วนตัวชาร์จ เร็วนี่ก็จะไว้ข้างนี้ ซัมซุงก็จะไว้ข้างนี้ปึ๊บ เดี๋ยวมาลองดู ว่าเราทำถูกหรือทำยังไงนะเราจะลองใช้ดู ว่าต้องใช้ยังไงอันนี้ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษ9นาทีเต็มนะครับชาร์จ ต่อด่วนพิเศษแล้วนะครับ ส่วนตัว Xiaomi นะครับ Xiaomi ก็เหมือนเดิมนะครับ Xiaomi คือแบบชิวๆชิวๆเลยนะครับผม หาอะไรนะครับ iPhone ก็ชาร์จปกตินะครับ20วัตต์นะครับ ก็คือชาร์จได้นะ ทั้ง3ตัวนี้ชาร์จด่วน ชาร์จได้หมดเลยนะครับชาร์จได้พร้อมกันเลยนะครับผม เชิร์ฟนี่เป็น ASUS นะครับ ASUS Flip เอาละครับผมก็เดี๋ยวจะลอง เสียบกับ โน้ตบุ๊กดูนะครับว่ามันจะชาร์จได้ไหมนะครับผมซึ่งเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันจะรองรับการชาร์จที่65วัตต์นะครับ ลองเสียบเข้าไปปั๊บ ขึ้นว่าอะไร นี่นะครับ ชึบ นี่กำลังชาร์จนะครับผมไม่ขึ้นว่า slow charge นะครับผม ชาร์จกับอุปกรณ์โน้ตบุ๊กได้นะครับโน้ตบุ๊กที่รองรับการชาร์จแบบ Type C แล้วก็ มากกว่า 65 วัตต์นะครับได้สบายนะครับ นะฮะโอเค สุดยอด เป็น power bank ที่ fast charge ที่สุดแล้วนะตอนนี้เนาะ ที่สามารถจับต้องได้ง่ายๆนะครับ โอเคยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมก่อนจะจากกันไปก็กด ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ